อืม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาจากพี่น้องค่ะมากินแซ่บๆกับเมนูต่างแดนของเฮาจ้าพี่น้องค่ะหาอยู่หากินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแมวเหมียวเบลเยียมชีวิตในต่างแดนหาอยู่หากินตามธรรมชาติจ้าพี่น้องค่ะมามื้อนี้แซ่บๆจ้าน้ำพริกปลาร้าโรยด้วย ตะไคร้สับจ้าพี่น้องเบ้ย ผักแก้มเฮาก็มี บวบลวกจ้ะแล้วก็เห็ดนางลมนางฟ้าเนาะบ่ฮู้ว่าเห็ดนางลมหรือนางฟ้าแหละแล้วก็ไข่ต้มแรดิช ขิง อืม ขิงนั่นแหละ ขิงกับกระชายก็สิสับสนกันแหน่จักหน่อยยามเอิ้น <laughs> แล้วก็สลัดจ้ะพี่น้องมา ข้าวสวยจ้าวันนี้ข้าวสวยโอ้ยจะเป็นดังแห้งข้าวสวยจ้าวันนี้ข้าวสวยสวยทั้งคนสวยทั้งข้าวเลยจ้ะพี่น้องมา แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง วันนี้ก็ จะประมาณนี้เลยพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะใส่อย่างนี้เลย มา มื้อนี้ขออนุญาตกินข้าวสวยนะจ๊ะ กินข้าวเหนียวติดต่อกันหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้องสิไปธุระ จะไปกินข้าวข้างนอกแต่ห้องท้องด้วย ปลาร้าบอง รองท้องก่อนพี่น้อง โอ้ยน้ำลายฉันแตกค่ะทุกคนน้ำลายฉันแตกขอรึก ไปสักก่อนคำใหญ่ๆอืม อืม เห็ดจ้ะ อืม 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 โพดแล้วพี่น้อง อืม หวานจวด อืม อืม ไปแล้วจ้าพี่น้องคะแซ่บๆโดดห่านโดดเวทีสิไปธุระต่อจ้าพี่น้องห้องทองโดยปลาร้าบองของเฮาก่อนนะจ้าพี่น้องจำพอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าพี่น้อง ว่าแมวเหมียวสีนำเมนูใดมานำเสนอนะจ๊ะติดตามไว้นะจ้าพี่น้องคะขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมจ้า